ปราสาทคนาก็อยู่ในแผ่นดินไทยนะครับ อยู่ในพื้นที่ของแผ่นดินไทยนะครับ มันก็คือของไทยนั่นแหละนะครับ แต่ตอนนี้ ทหารพรานเราก็ไปตึงกำลังอยู่ติดกันอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ตึงกันอยู่แล้ว เราก็จะเอาไม่ให้มันเอาปราสาทคนาได้นะครับ มันไม่สนใจว่าประชาชนมันจะตายเท่าไหร่ เพราะว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของประชาชนคนชาติเดียวกันอยู่แล้วนะครับ มันต้องการเรื่องคะแนนนิยมนะครับ มันรบมามันก็แพ้นะครับ แต่ว่ามันปิดหูปิดตาปิดข่าวมันจะออกข่าวว่าเนี่ยของมันนี่มีแสนยานุภาพมีกองทัพที่เข้มแข็งชนะประเทศไทยได้
ยังเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องประหนึ่งว่ากำลังกระหายสงคราม อยากจะเปิดศึกรบเต็มทีกับประเทศไทย โดยล่าสุดได้ปล่อยภาพคลิปวิดีโอเคลื่อนรถยานเกราะ บี เอ็ม พี วัน ใกล้แนวหน้าชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งจากคลิปจะเห็นว่ารถยานเกราะ บี เอ็ม พี วัน ของฝ่ายกัมพูชา มีอย่างน้อยสองคันที่ปรากฏอยู่ในแนวชายแดนไทยกัมพูชา และยังมีรถบรรทุกสำหรับขนยานเกราะดังกล่าวไปยังจุดหมายอีกด้วย นี่จึงถือว่าเป็นภาพที่ทหารแนวหลังของกัมพูชากำลังเตรียมความพร้อมรถยานเกราะ บี เอ็ม พี วัน ซึ่งจอดอยู่ในค่ายทหาร และได้นำขึ้นรถหัวลาก เตรียมเคลื่อนย้ายไปพื้นที่แนวหน้า ก็น่าจะเป็นปราสาทคนา ตามที่ทางเขมรได้วางไว้ตั้งแต่แรก ซึ่งจุดนี้ก็ต้องบอกว่าถือเป็นการเอาอาวุธหนักเข้ามารุกล้ำอธิปไตยไทยชัดเจนเลย ซึ่งเพจ Facebook ส่องเขมร ระบุใจความว่ากำลังเอารถถัง บี เอ็ม พี วัน ขึ้นหัวลากในค่ายจังหวัดกำปงธมไปอย่างแนวหน้า ขณะที่สื่อเขมรยังโพสต์คลิปทหารเขมรพร้อมระบุใจความว่าภูมิใจที่ได้เกิดเป็นเขมรปกป้องประเทศและประชาชนจงเป็นนักสู้และไม่ต้องกลัวศัตรูโจมตีคำว่ากลัวคนขี้ขลาดไม่มีอยู่จริงสำหรับทหารอย่างเราถ้าเรากลัวคนขี้ขลาดประเทศและประชาชนจะพึ่งพาอะไรได้รอคำสั่งทุกวินาที ขณะที่เพจ Army Military Force โพสต์ภาพทหารกัมพูชากำลังนั่งรถเพื่อไปแนวหน้าระบุใจความว่าตื่นเต้นกำลังจะไปปกป้องชาติรอรบกับพวกทหารเสียมที่แนวหน้า
ปราสาทคนาก็อยู่ในแผ่นดินไทยนะครับ อยู่ในพื้นที่ของแผ่นดินไทยนะครับ มันก็คือของไทยนั่นแหละนะครับ ในอดีตทหารพราน เขตรับผิดชอบของทหารพรานกรมทหารพรานที่สองหก นะครับ ก็รับผิดชอบอยู่ทุกทุกเมื่อก่อนนี้นะครับ เราก็ไปตั้งฐานอยู่นั่นนะครับ ตั้งฐานอยู่ที่ปราสาทคนา แต่เนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่ที่กันดารอยู่ลึกมากนะครับ แต่มันก็อยู่ในประเทศไทย ตอนหลังๆนี้เราจึงได้ถอนออกมา แต่ในช่วงการรบกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาปรากฏว่าเขมรตรงนั้นเมื่อก่อนไม่มีเขมรนะครับ มีแต่มีแต่ทหารพรานเราอยู่ พอเราถอนออกมานะครับ ทหารเขมรมันรู้ว่าไม่มีทหารไทยมันก็ยกกำลังขึ้นไป ต้องการที่จะยึดนะครับ ตอนนี้มันก็ขึ้นไปวางกำลังเต็มอยู่นั่นนะครับ แต่ตอนนี้ ทหารพรานเราก็ไปตึงกำลังอยู่ติดกันอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ตึงกันอยู่แล้ว เราก็จะเอาไม่ให้มันเอาปราสาทคนาได้นะครับ คือเขมรเนี่ยเขาต้องการตรงไหนที่เป็นปราสาทเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์นะครับตรงไหนเป็นปราสาทมันจะโกมันจะตู่ว่าเป็นของมันนะครับ แม้กระทั่งมันตู่ถึงเขาพนมรุ้งมันยังบอกว่าเป็นของมันเลยนะครับอันนั้นคือนิสัยของเขมรนะครับ ใช่ใช่ใช่เขาอยากได้ทั้งหมดทั้งหมดเพราะว่าเขาสอนประชาชนเขาแบบนั้นเขาสอนประชาชนของเขาว่า ประเทศไทยหรือว่าเสียมเนี่ยเป็นประเทศที่ ไปรุกรานเอาผืนแผ่นดินของเขาไปเอาวัฒนธรรมของเขาอันนั้นเขาสอนเด็กของเขาในหนังสือเรียนมันเป็นแบบนั้นนะครับมันคนรุ่นหลังๆก็คิดว่าเป็นจริงอย่างที่เขาสอนมานะครับจริงๆมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นแผนของฮุนเซนอยู่แล้วนะครับฮุนเซนนี่เขาต้องการที่จะ อ่าหนึ่งเรียกคะแนนนิยมนะครับเพราะว่าต้องการให้ประชาชนเนี่ยเห็นว่าเขาเนี่ยรักชาติเขาต้องการที่จะเอา คือเขาโยนความผิดให้ประเทศไทยว่าเราไปรุกรานแผ่นดินของเขาไปเอาแผ่นดินเขานะครับแล้วเขาก็ให้ประชาชนเชื่อแล้วเขาบอกว่าเขาจะเอาต้องเอาแผ่นดินที่ประเทศไทยคืนมาที่ประเทศไทยเนี่ยไปเอาของเขาเนี่ยคืนมานะครับแต่จริงๆเราไม่เคยลุกรานเขาเลยมีแต่เขาลุกรานเรานะครับเขาก็ป้อนข้อมูลตัวนี้ให้กับเขมรแล้วเขาก็มีการยกกำลังเข้ามาแล้วก็จะยึด เพื่อที่จะ ให้เขมรเนี่ยให้ประชาชนเขมรเนี่ยเห็นว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนรักชาตินะครับ คือมันต้องทำอยู่แล้วเพื่อเอาคะแนนนิยมสำหรับฮุนเซนนะครับมันไม่สนใจว่าประชาชนมันจะตายเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของประชาชนคนชาติเดียวกันอยู่แล้วนะครับมันต้องการเรื่องคะแนนนิยมนะครับ มันรบมามันก็แพ้นะครับแต่ว่ามันปิดหูปิดตาปิดข่าวมันจะออกข่าวว่าเนี่ยของมันเนี่ยมีแสนยานุภาพมีกองทัพที่เข้มแข็งชนะประเทศไทยได้อันนั้นคือมันโกหกประชาชนประชาชนก็หลงเชื่อครับประชาชนเขมรนะครับ อ่าเขมรเนี่ยมันก็มันไม่มีใจรบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับทหารเขมรนะครับแต่ว่าที่ ที่ไปพบกันมากับเขมรน่ะมันไม่ว่าจะเป็นระดับไหนนะครับทั้งทหารทั้งประชาชนทั้งระดับใหญ่ๆของเขาก็เชื่อถือไม่ได้คำพูดนะครับพวกนี้มันจะเป็นล็อกแรกล็อกแรกมันก็จะเป็นเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวนะครับมันจะโกงอย่างเดียวนะครับ เชื่อถือไม่ได้ครับอ่ามันก็จริงๆแล้วปราสาทมันยังไม่สมบูรณ์หรอกปราสาทมันก็เป็นซากหินปรักหักพังนั่นแหละครับแต่ว่า มันอยู่บนผืนแผ่นดินไทยอยู่ในมาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นนะครับอยู่บนที่สูงเขมรมันต้องลงหน้าผาต่ำลงไปนู่นนะครับแต่ว่าเขมรเนี่ยมันก็ ต้องการได้เพราะว่ามันโยนความผิดให้ประเทศไทยมันบอกประชาชนเขาว่าเนี่ยประเทศไทยไปลุกรานเอาปราสาทของเขานะเขาต้องเอาคืนเขาต้องยกกำลังเข้ามาโจมตีผลักดันเอาคืนเนี่ยเขาเขาให้ข้อมูลประชาชนเขาแบบนี้นะครับก็ยังตึงเครียดอยู่ตลอดเพราะว่ามีเขมรทหารเขมรอยู่ประจำแนวชายแดนตึงเครียดอยู่ตลอดนะครับแต่เราก็ยัง ตึงกำลังไว้ตลอดนะครับเราพร้อมที่จะปะทะหากว่ามันลุกล้ำเข้ามานะครับแต่มันก็มีการยั่วยุมีการยิงปืนแย่มีการอะไรพวกนี้มันยังยั่วยุอยู่อย่างที่เป็นข่าวนั่นแหละครับโอ้ไม่ต้องห่วงครับของเรามันพร้อมอยู่แล้วนะครับพร้อม ทหารเราเต็มไปหมดนะครับพร้อมเพียงแต่เราไม่บอกพิกัดว่าอยู่ที่ไหนแค่นั้นเองครับ